สวัสดีค่ะ
บอดไปแล้วครับสอบ
อืม เดี๋ยวเพื่อนท่านท่านไหนนั่นเพิ่นต้องรอรอรวบรวมก่อน
เกือบเราอยู่เกือบส้นสูง
ไม่ใช่เกือบสูงนี่ติ
ว้าว สวัสดีครับน้องฮักแพงครับ
เอา น้องฟ้าใสตัวนี้
น้องฟ้าใส
กินไป
มันฟ้าใส
เราจะไปกินเราจะปั่นนี้กัน
มันจะสวยแล้วครับก็อาบน้
เวลาเขาไม่มาขัง
สวยเลยนะไม่ละแบบไหน
อาบไปเดี๋ยวแมวไกลไหม
ตามมือ มันหลุดท่านอัน
เดี๋ยว
ตื่นแต่เช้าประเด
ฉันมนต์จะไม่ได้ขาว
เอาไปจะกินข้าวบ่จะไปเอาให้
หนูจะปั่น ปั้นข้าวกินมีข้าวเหนียวไหม
มีมีอยู่กับพี่วัด
หนูจะปั้นใส่ปากเลยหนูก็จะไม่โดนกันลิขสิทธิ์
โอ้ยยังพันให้พี่ป้อนไหมอันนี้เบิดละ
ฮะ
ให้พี่ป้อนไหม
พี่ไหน
พี่เขาเอิ้นพี่กันจะโดนแล้ว
พี่บี พี่บีกับพ่อนนท์
เดี๋ยวพี่ป้อน
พี่พี่ป้อน
พี่อิงกับพี่บีกับพี่หมอน พี่บีอิงพี่หมอนพี่บี
มัน
ไปตากแดดมาบอกผิวไม่เป็น
ใช่ค่ะมันโมเมนต์หนังกระทู้ค่ะมันเหลี่ยมหนังกระทู้ ชิมเมอร์ชิมเมอร์โมเมนต์หนังหรอก
เรามุกปอบ มันรู้ปอบไม่ได้ว่าเขาเชียวนะ
ไม่ใช่หรอก
ว่าไม่ผิวโดนแดด พี่เลี้ยงไปกินข้าว
มันอื่นตามมารยาทซื้อเสื้อข่อย
ว่าสิไปยี่ดีเนี่ย
มันอื่นตามมารยาทซื้อมันสิใส่เจ้าถ่ายคลิป
อ่าเสียนุ่นมากแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องครับ พี่น้องเขากลุ่มได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังยินสบายเพชรพระนะครับ เกี่ยวกันหมด เกี่ยวกันก็
เกี่ยวเกี่ยวกัน
ค่ะ
จะได้บุญน้ำกันเด้ ยังว่าท่านได้กินดอกก็ต้องอยู่ห้องที่ที่
เพิ่นท่านไหนถามอยู่ว่าจะกินข้าวบ่
รอมีอยู่
โอ้มีตาสองสันเร็วค่ะหมอ
สวัสดีครับ
เบิ้ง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 อันนี้ผมดูติดตั้งอีกต้นนึงนี่หมู่ในนี่
สวัสดีครับ
ไปน่ะจะได้เอาข้าวไปตั้งที่นั่น
ป้าเริ่มหอนแล้วพี่น้อง อ่าป้าดนี่คือแผนกในครัวนะคะกำลังทานกำลังรับประทานอาหารเช้า
ทานครับตอนเกือบเที่ยง
อ่ะ ขอแม่พูดแบบ
มาพี่นั่น
เอากินกิน
เอาดู ยังร่องงานเท่าไหร่
อันนี้
มาเด้อค่ะ
กินลำบาก
เอาพันมาเกลืออยู่ พันมาเกลืออยู่ต้องกว่าค่ะ
ของมีสำเร็จว่าข้างนอก
เพราะว่าหนูตักมาให้
เดี๋ยว
ไว้เดี๋ยวซื้อแม่ไม่มีคนอยาก
ก่อยมันเป็นอย่างก่อยมันขึ้นลูกหลีลงแล้วเนาะ เฮ็ดเฮ็ด
เอียผิด
มาก่อนทำ
กินแค่ไม่ได้
ไหน ตอนก็
ก็บาเพชรก็จะทำ
ของแปมเขาก็กินดีนี่ค่ะ
มันอยู่ถึงที่จะติ๊กมันอยู่ในคาบ
เดี๋ยวไปตื้มรีบไหมเดี๋ยว นางร่ำก็สวยมาก
อ่าเงี้ยลูก
กินอะไรแซ่บๆหน่อย
อยู่จอยังมีกับเขาอยู่เราคงเขาหลายอยู่สายบอลเจ้ามาบ่นอกปีหน้า
อย่างไม่
มันขึ้นแกงขึ้นหมดเนี่ย
นี่หมอเขาเริ่มบอกเลย ฟังมันมวยแล้วมั่งไงล่ะ
เออนั่นไม่ยากหรอก สาวตอนผมพูดคือ กินข้าวก่อนแล้วบอกว่ากินข้าวก่อน
เราจะเบิ่งความเรื่อง
แล้วพอนั่งเงินจากเขากินข้าวก่อน
หมาลูกมันสุด
ไอ้ถั่วแล้วของคืนของคืนที่เลยเนี่ย
กูพยายามมาคืนรถ
มันจะเป็นล่มเหรอ
โอ้ย อยู่หน้าเรา
มาถึงแล้วเนาะ
น้ำอยู่
เนี่ยพวกมันจะมีเบอร์น้ำแข็งบอกว่าเขาโน้น้ำแข็งเพราะว่าน้ำแข็งมันต้องแช่ข้างนอก มันมีน้ำแช่
เอานั่งถือถ้วย
ไปเอาน้ำแข็งกัน
ไทยคลิปเลยนะ
เอากล่องหมู่บ้านมาบ้านก่อนไปเอาน้ำแข็งที่กูกล่องมาลงไปหมู่บ้านมาขายมาใส่ก่อน
เอานี่ไปละ
มันจะเอาเงินขึ้นให้ แค่นั้นแหละ
เกี่ยกันดิ มีพวกน้ำแข็งมาใส่เลย
เพราะว่าน้ำแข็งอันนั้นเขาลงไปพูนแล้วเฮ้ยจะไปเอาไปเอาผุนมันใส่หนีบ่ได้ต้องเอาไปเอาผุนมาลง
ลงเหนือมา พร้อมแล้วนะคะทุกคน เราจะไปปะรำพิธีแล้วค่ะ
และเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถนะครับเช่น
พร้อมเร็วค่ะ อันนี้สายชาร์จเปากระเป๋าของใคร
รถของทางวง รถของทางเสียรถของทางป่าอำนาจ และก็ของรถบัสนะครับของพ่อพ่อแม่แม่ที่มาแลร่วมทุกท่าน ของทางวงไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าทางวงได้เตรียมมาแล้วมาลัย มาไล่ของของรถวงที่สิไปก็คือรถขบวนเย่กับเมาของเสียรถเกิดถามกันว่าน่าจะเตรียมเรียบร้อยแล้ว
เอาพูดโทษ ไปใช้พี่แม่
เหลือของ
จะอยู่นี่บ่
ป่าอำนาจของแม่
หมายถึงว่าอย่างไปใช้โยง
ไป
สุภาพ
โยงบ่โยงสายสิญจน์บ่
ของทาง
โอ้ยเขาไปปั้นเข้าแล้วนั้นตัวเองเขาจะไม่เป็นลมแล้ว
ไปกินแล้วเหรอ กินมาแล้วเรียบร้อยเหรอ
ยัดใส่ปากเรียบร้อย อ่ะกินอ้วนนะปาก กินข้าวก่อนนะคะทุกคนกว่ามันจะแล้วเราจะ ตุยเย่ก่อน
เอาได้เอามงกุฎมาไหม
ไม่ครับไม่ได้เอามา
เราถ้าเจ้าเจิม
รู้เจิมตั้งแต่ปีว่าไงแล้วมุ้งเก่า
บอกมุงเก่ากันมุงเก่า ก็เป็นอย่างดอกเนาะ
ว่าเป็นยัง แต่ว่าชุดใหม่ใครมีชุดใหม่ก็มาเจิมสินะชุดใดบ่ให้ได้เจิม
เอา
เขาก็บ่ได้เอามาคือกันเพราะว่าเขาค่ารถยางหัวเขายาก นอนลูกนอน อีกก็หาหน้าที่กันดีเลย
นอนอีกแล้ว เออว่าสิสลืมสลืออะไรอย่าง
ไม่ได้นอนเนาะ สอบฮอดตีห้า
เศร้าอีหลีเด้เศร้าเลย
เก่งคักมันใหม่ กำลังใจน้องวันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สิบสามปี เรียนรู้ชีวิตหมอลำผ่านไปได้ก็เก่งบักคักได้ล่ะ ทำได้ทุกอย่างถ้าอดหลับอดนอนได้แล้ว
ไหลลงอีกแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขากล้อง ไหลลง
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
เหลืองนี่ คือว่ากอดขาเหลืองนี่